สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เป็นตัวตบทำคะแนนหลักนะครับ ก็ต้องโดนกันทุกคนเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติ เมื่อวานนะครับบุ๋มบิ๋มต้องรับบอลแรกกว่า 45 แต้มครับ แต่ระดับสาวไทยนะครับที่ฝึกความปังนะครับ การรับแบบรัวๆ มาจากลีกตุรกีแล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่มีเป๋นะครับบุ๋มบิ๋มเธอรับบอลแรกได้ยอดเยี่ยมมากทำเอาคู่แข่งนะครับที่หวังจะตัดเกมบุก แต่ตัดไม่ได้นะครับ เพราะสาวไทยแต่ละคนการบุกนั้นยอดเยี่ยมกันทุกคนครับ และบุ๋มบิ๋มก็ยังรับบอลแรกได้ดีอีกด้วยนะครับ เข้าจุดส่งต่อให้ตัวเซตได้เซตให้เพื่อนนะครับ สามารถเล่นได้ง่ายมาก นี่แหละครับ สาวๆของเราคุณภาพจริงๆครับ มีตัวตบนะครับที่คุณภาพหลายคนทำให้ทีมไม่มีเป๋เลยนะครับ เมื่อโดนเสิร์ฟจี้ ซึ่งอย่างบุ๋มบิ๋มเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับและตบก็ทำได้เยี่ยมอยู่แล้วไม่มีหวั่น เป็นอีกหนึ่งสกิลที่น่าปลื้มใจมากๆครับ ตอนนี้สาวไทยแน่นทุกสกิล